ใครเป็นคนบอกคะว่าโรคผมหงอกรักษาไม่ได้ไม่จริงค่ะ ไม่จริงไม่จริง ครูพี่ตุ้มทดลองแล้วค่ะ กระปุกนี้เลยค่ะนวัตกรรมใหม่นะคะ จากสารสกัด 5 ประเทศด้วยกันโสมเปรูนะคะ สารสกัดจากส้มแมนดาริน สารสกัดจากวิตามิน 20 ชนิด รวมถึงมะขามป้อมส่งประกวดโดยประเทศไทยนะคะ รวมถึง โอ้โหมันเยอะจำแทบไม่ไหวนี่เป็นเจ้าของแบรนด์จำแทบไม่ไหวสารสกัดจาก เขาเรียกอะไรดีจากไหมนะคะ จากใยไหมนะคะโปรตีนไหมนะคะ รวมกันมาอยู่ในกระปุกนี้แล้วค่ะ นี่คือมาส์กปิดหงอกนวัตกรรมล่าสุดจาก 4YL Thailand นะคะเขาจะเข้าไปทำหน้าที่นะคะ ฟื้นบำรุงผมที่เสื่อมสภาพไปแล้วหงอกไปแล้วนะคะ จากแก่จากมลภาวะนะคะ จากการย้อมปิดหงอกบ่อยๆ จากการถอนจากการโดนสภาวะอากาศต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งจากการที่เสื่อมสภาพนะคะ จากการแก่นั่นแหละนะคะเขาจะเข้าไปฟื้นบำรุงถึงเซลล์รากผมเข้าไปเปลี่ยนเม็ดเซลล์สีผมเขาเรียกว่าเปลี่ยนเม็ดเซลล์ผมนะเม็ดเซลล์สีผมค่ะ ตรงใต้รากผม จากผมที่มันหงอกไปแล้วทุกคนค่ะ ให้มันกลับมาสีเทาสีน้ำตาลแล้วก็สีดำในที่สุดฮะมันเป็นไปได้เหรอคะครูพี่ตุ้มขาเป็นไปแล้วค่ะ เราขายตัวนี้มาประมาณสัก2 อาทิตย์ทุกคนค่ะเชื่อไหมคะ ขายดีมากๆ เพิ่งขายนะ แต่ผลิตไปแล้ว4ล็อตทุกคนค่ะสั่งผลิตแล้ว4ล็อตเพราะมันเป็นนวัตกรรมที่ทำให้คนไม่ตื่นตะลึงทั้งวงการว่าผมมันหงอกแล้วมันกลับไปดำได้ด้วยเหรอ แบบนี้ค่ะ จะเล่าให้ฟังเอาไปขายใน TikTok คนตะลึงว่าเอาจริงเหรอไอ้ที่มันขาวไปแล้วมันกลับมาหงอกแล้วถ้าเกิดคนแก่อายุ70อ่ะใช้เราจะเห็นผลเหรอเห็นผลทุกเพศทุกวัยนะคะ บอกเลยนะใครที่มีผมหงอกเห็นผลทุกเพศทุกวัยครูพี่ตุ้มค่ะ 47 ปีนี้นะคะ ปกติ เราไปย้อมสีผมมาทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นผมปลอมนะคะ ตรงนี้มันเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะไอ้ที่มันงอกใหม่มันจะต้องเป็นสีแบบขาวขนแมวค่ะ แถวไรผมแถวจอนผมแถวตีนผมแต่ปรากฏว่าไม่มีหงอกเลยทุกคนค่ะ ไม่ได้ใช้แค่วัยนี้วัยเดียวแม่โสภาอายุ 72 ปี แม่โสภานะคะ ไม่ได้ย้อมผมมาประมาณ7-8 เดือนคือกลางหัวนี่ขาวไปหมดครูพี่ตุ้มให้ใช้ไปประมาณเดือนนิดๆนะคะไม่ถึงเดือนครึ่งประมาณเดือน 10 วันนะคะ ปรากฏว่าเส้นผมมันกลายเป็นสีเทาแล้วก็สีน้ำตาล ตอนนี้ก็คือถามว่าหงอกมีไหมคะมีถ้าเป็นแม่โสภานะ มีค่ะแต่ว่ามันเหมือนกับหงอกมันโดนย้อมไปเรียบร้อยแล้วอะมันเหมือนกับโดนเคลือบไปด้วยตัวนี้ค่ะ ซึ่งเป็นสารสกัด จากส้มแมนดารินที่ออกฤทธิ์ออกเดชแล้วก็เพื่อนผองทั้งหมด 5 ชนิด ให้ผมที่มันขาวไปแล้วของคุณยายอายุ 72 ปีนะคะ ค่อยๆเทานะคะ แล้วก็ค่อยๆน้ำตาลแล้วค่อยๆดำสิ่งที่มัน Amazing และตื่นเต้นที่สุดคือผมที่มันงอกใหม่ค่ะทุกคนค่ะ มันกลายเป็นสีดำจริงๆอะมันดำนะคะ แล้วก็มีขาวแซมนิดๆหน่อยๆ เฮ้ย เราใช้แค่ประมาณเดือนนิดๆมันยังเห็นผลขนาดนี้ เราเอง 47 คุณแม่โสภา 72 ยังเห็นผลขนาดนี้ แล้วคนทั้งประเทศจะไม่เห็นผลได้อย่างไรทุกคนค่ะ ขายไป 15 วันโห TikTok นี่ขายได้วันละ100ออเดอร์50ออเดอร์40ออเดอร์30ออเดอร์ ปังมาก ขายดีมากผลิตไปแล้ว 4ล็อตนี่คือนวัตกรรมล่าสุดของ 4YL Thailand ที่จะมาช่วยคนที่ผมหงอกทั่วประเทศ ใครยังไม่ได้ลองจัดเลยค่ะ 450 บาทนะคะ 120 ml นะคะ ติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ